เฮ้ยทุกคนเคยสงสัยกันไหมทำไมผู้ชายต้องมีนมเอาจริง ๆ นะ นี่มันเป็นหนึ่งในปริศนาของจักรวาลเลยนะ ก็แบบจะให้นมลูกก็ไม่ได้ จะผลิตน้ำนมก็ไม่มี แต่ดันมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดเฉยเลย มันมีไว้ทำไมวะเนี่ย ก็แบบ คือบางคนบอกว่ามันอาจเป็นแค่ของแถมจากวิวัฒนาการ เหมือนเวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ผักที่เราไม่ได้กิน แต่ความจริงคือ ร่างกายมนุษย์สร้างหัวนมก่อนจะสร้างเพศ ใช่แล้ว ตอนเราเป็นตัวอ่อนในท้องแม่ ทุกคนเริ่มจากพิมพ์เดียวกัน ไม่มีเพศ แล้วช่วงแรก ๆ ร่างกายก็เริ่มสร้างหัวนมก่อน พอถึงเวลาจะกำหนดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หัวนมก็สร้างไปแล้ว จะลบก็ไม่ทันละวิวัฒนาการเลยแบบเออเออเก็บไว้ละกัน ไม่เดือดร้อนใคร แต่เดี๋ยวก่อน ถึงแม้จะไม่มีประโยชน์ทางชีวภาพ แต่ผู้ชายอย่างเราก็ยังมีหัวนมที่เจ็บได้ โดนดีดที่นี่แทบทรุด ใครเคยโดนดีดหัวนมยกมือขึ้น นี่มันเป็นจุดอ่อนที่วิวัฒนาการลืมลบนี่หว่า สุดท้าย ผู้ชายมีนมไปก็แค่นั้นแหละ